สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถตัก KOMATSU WA470 รุ่นห้านะครับ มาแนะนำให้ชมกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับรถตักบุ้งกี่ขนาด สี่จุดห้า คิว นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับนี่นะฮะ อ่า KOMATSU นะครับแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ <laughs> ดับเบิลยู เอ สี่เจ็ดศูนย์ รุ่นห้าคันนี้นะครับ นี่ครับบุ้งกี่สี่คิวครึ่งนะครับเนี่ยครับ เนื้อบุ้งกี่ด้านหลังเขาก็จะไม่ได้มีรอยผุทะลุของเนื้อบุ้งกี่นะครับนี่นะครับ อ่าแล้วก็รอยแขนก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับ นะครับตามสไตล์รถที่ร้านอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับสภาพยางก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับใช้ได้กันอีกยาวๆนะครับ นี่ครับยางก็ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับนี่นะครับผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับยาง ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับชั้นผ้าใบยี่สิบชั้นนะครับ หนามากนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางญี่ปุ่นแท้เลยนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ฮะ สี่เจ็ดศูนย์ขีดห้า นะครับ นะครับ นะครับช่วงบันดงบันไดของเขาก็ไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะครับยังอยู่ในสภาพที่ถือว่าโอเคนะครับ นะครับรุ่นห้านะครับ อ่า ยางญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับพัดลมของเขาก็จะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะมีตะแกรงเหล็กนะครับคุมเศษวัสดุไปกระแทกตัวปั๊มด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น safety อีกหนึ่งอันที่เขาแอบซ่อนให้มานะครับ นี่ครับ WA สี่เจ็ดศูนย์ รุ่นห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับสภาพก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ยาง ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ นะครับเราพาดูรอบคันกันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในส่วนของหัวเก๋งแล้วก็ส่วนของเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ช่วงบันดงบันไดเขาก็ เดิมๆนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็จะมีรอยสนิมบ้างตามอายุการใช้งานของเขานะครับ นะครับ แขนฝั่งนี้ก็จะไม่มีรอยร้าวรอยดามเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ดังนั้นเราก็จะพยายามคัดของที่สภาพพร้อมใช้มาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ นะครับ สี่เจ็ดศูนย์ รุ่นห้านะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของหัวเก๋งกันบ้างครับ อ่าขึ้นมาในส่วนของหัวเก๋งนะครับนี่นะครับก็จะเป็นสภาพของหัวเก๋งคันนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าก็ยังว่าก็ยังถือว่าสวยโอเคเลยนะครับ นะครับ สังเกตตรงช่วงต้นของแขนก็จะไม่มีรอยร้าวนะครับเนี่ยนะครับ ช่วงต้นของแขนก็จะไม่มีรอยร้าวเช่นกันนะครับ อ่าถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับบุ้ง control เขาจะมาเป็น control คู่นะครับ control คู่นะครับเกียร์สามารถปรับเป็น auto manual ได้นะครับได้สองระบบนะครับ อ่าคอนโซลแอร์จะอยู่ด้านบนนะครับรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังห้องเครื่องนะครับ ก็ไม่ได้มีรอยผุมากมายนะครับนี่ครับหน้างานเก่าก็ดูแลรถดีอยู่นะครับไม่มีรอยผุเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเบิ้ลเครื่องกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เขาก็นิ่มๆนะครับ อ่า นี่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากลองดูคลิปละเอียดละเอียดเต็มๆกันอีกทีนึงนะครับคลิปที่ขับหน้าร้านนะครับลองแบบเต็มระบบนะครับก็สามารถทักไลน์อัดมาที่เบอร์โทรด้านบนได้เช่นเคยนะฮะผมจะมีรูปนะครับละเอียดละเอียดแล้วก็วิดีโอส่งให้เช่นเคยนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราลองความเร็วกันเบื้องต้นนิดนึงนะครับความเร็วในการยกแขนเขานะครับ นะครับถือว่านิ่มมากๆนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับด้วยความที่เขาเริ่มเริ่มที่จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ จังหวะกดตัวของเขานะครับก็ทำได้นิ่มๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องนะครับก็สามารถกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ตอบสนองตามมือมากๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับไป นี่นะครับถัดมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์KOMATSU หกสูบเทอร์โบนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมของเขาจากโรงงานเลยนะครับ ครับลองฟังเสียงเครื่องเขานะครับเสียงเครื่องเขาก็ถือว่ายังทำงานได้ดีนะครับแล้วก็ปกติมากๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของเทอร์โบกันบ้างครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งเทอร์โบของเครื่องยนต์นะครับ นะครับก็ถือว่าทำงานได้นิ่มมากๆนะครับตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเครื่องยนต์ของ KOMATSU โดยตรงเลยนะครับ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอะไหล่เราก็สามารถซื้อได้ที่ศูนย์โดยตรงเลยนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยยังเป็นรถที่ตรงศูนย์บ้านเราอยู่นะครับ อ่าและนี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้ารถตัก WA สี่เจ็ดศูนย์ คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะมาลอง test รถนะครับที่ร้านนะครับ ก็สามารถนัดวันเวลาล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทรอัด ด้านบนได้เลยนะครับนี่นะครับ อ่าเพื่ออัปเดตสต็อกก่อนนะครับ ก่อนก่อนเดินทางมาที่ร้านนะครับ ว่ารถตัวนี้ยังอยู่หรือยังนะครับ เพราะว่า เราเรากลัวว่าลูกค้ามาแล้วปุ๊บแล้วเนี่ยรถไม่อยู่แล้วนะครับ จะจะเดินทางเหนื่อยเปล่าๆนะครับนี่นะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากมาลองนะครับ ก็รบกวนโทรแจ้งผมล่วงหน้านิดนึงนะครับ <laughs> เผื่อเผื่อเผื่อมาแล้วรถไม่อยู่จะได้ไม่เสียเที่ยวกันนะครับ นะครับสำหรับ สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น ห้า คันนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ